ทริปหมู่บ้านไร้แผ่นดินจังหวัดจันทบุรี ทริปนี้เราเดินทางทั้งหมด สองวัน หนึ่งคืน ทริปนี้เราพักอาศัยที่มุมทะเลจันทร์โฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรี
เดี๋ยวฟันมันสบกัน ขาแตดแตดมาแล้ว
เราเช็คอินที่พัก รับประทานอาหารกลางวันที่ที่พักจัดให้ ข้างๆที่พักมีมินิมาร์ทที่ขายของชำร่วย ร้านขายของฝาก ร้านอาหาร วัด และอื่นๆอีกมากมาย วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ ในการดำรงชีวิตเป็นปกติของเขา สามารถศึกษาได้ตามที่เราอยากจะสังเกตเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงแพล่องไปตามแม่น้ำนะครับ แล้วเราก็จะได้ลงเล่นน้ำแบบนี้ พร้อมกับเห็นฝูงเหยี่ยวมากมาย ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ และก็มีเด็กๆเล่นน้ำกันมากมายครับนะครับ ส่วนอาหารค่ำก็จะมีซีฟู้ดทะเลเผานะ แล้วก็มีปลา มีกุ้งแช่น้ำปลา มีผงกะหรี่นะ ปูเนื้อ กุ้งย่าง และอาหารทะเลอีกมากมายครับ จากนั้นก็พากันเข้านอนครับ อรุณสวัสดิ์ในตอนเช้าที่สดใสนะครับ เราก็รับประทานอาหารเช้าที่ที่พักจัดให้นะครับ ทริปนี้เป็นทริปสองวันหนึ่งคืนที่เต็มไปด้วยความสุข ความอบอุ่น และการต้อนรับที่ดี ผู้คนที่นี่ใจดี มีเสน่ห์ มีเสียงหัวเราะให้ฟังแทบตลอดเวลา ตอนเช้าก็มีตักบาตรด้วยนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาลาจากทริปอันแสนอบอุ่น ทริปนี้ทำให้ได้รู้ว่า การพักผ่อนที่มีคุณภาพ เป็นการพักผ่อนที่ไม่ต้องอาศัยระยะเวลาและโอกาสมากมาย เพียงเราได้มากับคนที่เรารัก ครอบครัว เพื่อนฝูง อาจไม่ได้มากมาย อาจไม่ได้ยาวนาน แต่ก็เพียงพอสำหรับการกลับไปใช้ชีวิต ทำงานในวันต่อไป และวันข้างหน้า ทริปนี้ให้อะไรหลายอย่าง ทั้งความรู้สึกมีหวังในการใช้ชีวิต อดทนต่อแรงกดดันที่มีมากมาย และเรียนรู้ว่าทุกอย่างก็แค่ มีความสุขกับสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่มีความสุขครับขอขอบคุณเวลาและโอกาสที่เราได้มาพบเจอ หมู่บ้านไร้แผ่นดิน จังหวัดจันทบุรีครับ
เอียสุดยอด
ก่อนกลับบ้าน เราก็ได้มีเวลามาแวะดูชุมชนขนมแปลก จังหวัดจันทบุรี ที่นี่มีขนมหน้าตาแปลกๆมากมายหลายชนิด แถมยังราคาถูกจับต้องได้ง่ายอีกด้วย การใส่ใจในสิ่งที่ตนเองทำอย่างสุดความสามารถ ทำด้วยใจ มันย่อมทำให้เราพบเจอกับความสุข ที่ไม่ได้มากมีอะไร ที่ไม่ได้มากมาย แต่ทุกอย่างล้วนมีค่าของมันเอง TDstudio ขอจบทริปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ